สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับเกมใหม่ แต่ว่ารอบนี้เป็นเกมโทรศัพท์นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นเกมคอม เกม Roblox เหมือนเดิม ผมขอตั้งสติก่อน แต่ยังไม่รู้ว่าจะต่อแบบเดิมไหมนะ หรือว่าอาจจะเล่นแบบใหม่ ไอ้ map ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น map สุดท้ายของ Grand One Piece ออนไลน์ไปเลย อันนี้เป็นเกมโทรศัพท์ผมเพิ่งโหลดมาวันนี้ เพราะเกมมันเพิ่งเปิดวันนี้มั้ง ที่เห็นอยู่นะ แต่ว่าผมติดทำงานอะไรก็เลยไม่ได้เล่น ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวมาเปิดเอามาทำคลิปซะเลย จะได้ไม่ได้เล่นให้มันเสียเปล่า เพราะผมก็เป็นคนที่ชื่นชอบ Marvel อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ชื่นชอบมากถึงขนาดจะรู้ชื่อตัวละครทุกตัวนะ แล้วก็ไม่ได้ชื่นชอบจนผมรู้จักฮีโร่ทุกตัว ก็มีพอรู้จักบ้าง แบบตัวคลาสสิกคลาสสิกอะไรอย่างเนี้ยตามในหนังอะไรเนี่ยก็รู้จัก แต่ว่าถ้านอกจากหนังตาม comic อะไรก็ไม่รู้จักแล้ว เอาละเกมมันเล่นยังไงวะเนี่ย อ๋อลากแบบนี้เลยเหรอ ไปตัวไกลก่อนเพื่อนเลย เราต้องจัดการตัวไกลก่อนนะครับ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตัวไกลไกลไก่ไกลไก่ไกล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 ไม่ใช่ละ ถ้าเป็นฮาร์กอ่ะลากตรงกลางนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดเพลงแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว ก็ทุกคนก็จะได้ยินเสียงเพลงเนี่ยยาวไปเลย แนวแจ๊สอะตลอดไม่รู้อีกกี่ปี อ่ะ มาเล่นกันต่อ ต้องใส่ตัวนี้ อันนี้เกมโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ได้แบบเล่นจริงจังอะไรมากนะครับ อาจจะแบบเนี่ยอาจจะเล่นแบบ EP เดียวจบ หรืออาจจะต่อเป็น EP EP ไปอยู่ที่ว่าผมจะเล่นได้ถึงไหน เพราะส่วนใหญ่เกมโทรศัพท์ที่ผมตั้งใจจะ cast ก็อาจจะมีแบบแค่แบบ basic basic แบบเล่นแบบ basic basic อ่ะเป็นขั้นพื้นฐานอ่ะ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก เพราะผมไม่ค่อยเล่นเกมโทรศัพท์เหมือนกัน ถ้าจะเล่นก็เล่นเกมอะไรอะ AFK มั้งเดี๋ยวขอดูแป๊บนะ ผมเล่นอะไรAFK ที่เป็นเกมที่ผมเล่นยาวที่สุดอะเดี๋ยวรู้สึกว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อเช้าเมื่อตอนบ่ายเมื่อมันอัปเดตมาแล้วก็มันมีตัวละครใหม่มาเดี๋ยวผมค่อยโหลดแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มตัวละครกันนะครับเพราะผมเก็บตั๋วไว้ประมาณ200กว่า แล้วก็มีเพชรเหลือๆไว้มานั่งกินเกลือกัน มาจิ้มเกลือกัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาสนุกกับเกมนี้กันก่อน อาจจะแบบผมอาจจะอัดดูพื้นฐานว่าเกมมันเป็นมายังไงนะครับ มีอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้แบบเล่นจริงจังขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นเกมคอมแบบพวกของ Roblox อะไรนะผมอาจจะจริงจัง แต่ก็อย่างที่รู้จบไปแล้ว แกนวันพีซเวลยังไม่ทันถึงไหนเลย จบเพราะพลาด ชื่อก็ตามคลิปไปเลย Blurry Talk เขียนถูกไหมวะ ถูกแหละอ้าวสวยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ้าวชิบหายเดี๋ยวค่อยไปแก้ชื่อเอานะครับ เล่นกันก่อนเล่นกันก่อน อันนี้คือผมแบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ เหมือนนัก cast เกมคนอื่นเขาอาจจะเล่นมาสักพักแล้วเขาก็มาอัดแต่ผมแบบไปตายในดาบหน้าแบบเรียวๆเลย ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น มาเริ่มกันเลย เนี่ยผมรู้สึกมันเป็นเกมแนวแบบวางกลยุทธ์อ่ะผมก็ชอบเล่นเกมแนวนี้มากกว่า แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นแบบวางกลยุทธ์และ turn-based นะ ผมชอบเล่นแบบว่าให้มันรวมแบบยืนลุมยำกันเลยอ่ะผมชอบแนวนี้มาก ตบเลย มาสิอ่ะฮิวก่อน ฮิวไหมวะ ไม่น่าใช่ละต้องเลือกอะเนี่ยครับเกมมันก็รู้สึกว่ามันก็แบบเป็นเกมแบบเรื่อยเป็นเกมเหมือนทั่วไปอะไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยอะโอ้แอนิเมชันอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะแอนิเมชันเขาสวยนะ แต่มันก็เนี่ยเป็นเกมแบบด่านด่านต่อด่าน เก็บสะสมดาว เพื่อรับกล่องอะไรประมาณนี้มั้งดูว่าจะเล่นไปถึงไหน อาจจะมี EP ถัดไปนะครับ แต่ก็อาจจะไม่มีเช่นกันโอ้สกาเลตใช่ปะมันชื่อสกาเลตปะแม่มดอะผมรู้จักเนี่ยในตอนนี้ผมรู้จักแค่2ตัวมีแค่สกาเลตกับฮักอะ <laughs> อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร ไอนี้ก็ไม่รู้จัก ฮักต้องอยู่นี่เพราะฮักเป็นแท้ง ก่อนไปเสือกเรื่องเพื่อนจัดการของตัวเองก่อนจ้า เพิ่ม skill ให้ damage ก่อน ฮักตบตรงนี้ก่อนเลย มาอ่ะจัดการของตัวเองก่อนเรื่องเพื่อนก็ไปยุ่งนะจัดการตัวเองเสร็จก็จะได้จบแล้วก็มา จะมายุ่งฝั่งนี้ก็มา โอ้โคตรสวยอ่ะ โอ้สวยสวยสวยตบเอ้ยทีเดียวจอด ไม่จอดหรอกมันเลือดมันเหลือหยดสุดท้ายแล้วได้3แต้ม มันให้ไปอัพเวลเหรอเนี่ยเกมก็จะเป็นประเภทเนี้ยลงประมาณด่าน2ด่านหลังจากนั้นให้ออกไปอัพเวล พักก่อนเลยจ้าอัพได้เทียม3เองอัพให้ครบอัพให้ครบ แล้วก็ออกแล้วก็ไปเล่นด่านใหม่ต่อตาม basic เอ๊ะ เดี๋ยว เผื่อมีของรางวัล เห็นเป็นรูปของขวัญนี่ต้องของรางวัลแน่เลย ได้อะไรหนอเอ้ยตัวละครเหรอไม่ค่อย work อ่ะผมว่า เป็นผีเสื้อไม่เคยรู้จักเหมือนกันไม่เคยเห็นอ่ะรับก่อนรับก่อนอ่ะมาต่อกันเลยมันให้ลงแค่3ตัวใช่ปะลงได้อีกไหมเดี๋ยวขอดูก่อนลงได้ปะ ไม่ได้แล้วได้3ตัวอ้าว กดแล้วแล้วทำไงต่อ มาพวกนี้ up level แล้วก็ไม่ไก่กาอาราเล่แล้วแหละ ยิงไกลๆอย่างนี้แหละแล้วก็แช่แข็งไป จบแล้วบอสไปแล้วตาพี่ชายแล้วนะไม่เอาไม่เอาได้ไหมวะตบก่อนอ๋อ ไปพ้นซะอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่เล่นแล้วหมายถึงว่าจบด่านแล้วไม่น่าจะมีตัวโอ้เอาบอสมันเกิดอีกแล้วเหรอไปเจอ skin ของมันไปซะปึ้งก็ถึงไม่ตายเพิ่มให้โอ้ก็โอเคโอ้ ไม่ใช่มีแค่2 skill สักหน่อยอะ skill สุดท้ายแรงกว่าฮักอีกทุกคนอาจจะเบื่อนะครับฟังเพลงแจ๊สไหม <laughs> มันเบาๆสมองดีรับของขวัญก่อนตามด้วย ไอ้นี้ต้องเล่นปะหรือว่าเป็นแค่แบบ quest ในเรื่องอ๋อเล่นด้วยเนาะโอ้ให้เราเป็นปีศาจเหรออันนี้คืออะไรสไปเดอร์แมนเหรอไม่รู้ใน ไทม์ไลน์อะไรแหละสไปเดอร์แมนตัวนี้ไม่เคยเห็นแต่ดูน่ากลัวมาก ทำเป็นเล่นไปมันให้โดดไปจัดการนี้ก่อนเหรอโอ้เอาสิโอ้ได้ไหม ได้แค่เตรียมคูณ2เนาะ โอ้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 น่ากลัวว่ะพูดเป็นเล่นไปตายสักทีตา เกมมันก็เนี่ยหลักๆพื้นฐานมันก็ไม่ค่อยมีอะไรครับจิ้มจิ้มไปเรื่อยจิ้มไปเดี๋ยวโดนเองอะไรแบบนี้มันให้อะไรบ้างวะยังโหลดแบบอยู่เลยผมไม่ได้กลับมาเล่นแบบลึกๆนะครับแค่แบบ ลองเล่นดูอะไรเนี่ย แล้วก็ อยากอัดหน้าจอเฉยๆ อยากลองอัดดูว่าตัวเองเล่นเกมแล้วเป็นยังไง บุคลิกภาพ character เป็นยังไง โอ้ อ๋อได้อีกตั้งตัวปะ อ๋อได้3ตัว เศร้าจังใส่ตัวนี้ก็ไปแต่ไปจัดการมันซะ จัดการของตัวเองให้เสร็จก่อนจ้ะ ค่อยไปยุ่งเรื่องเพื่อน ต้องตรงนี้ เพราะตรงนี้มี2ตัวก็หยุดแค่ เอามันไม่หยุดเหรอวะ เอาสิ อ๋อมันเพิ่ม stamina เฉยๆเหรอเอ้ยไม่ใช่เลย มัน buff เฉยๆเหรอวะ นึกว่าแบบจะโหดอะไรประมาณนี้ คือนึกว่าแบบเป็น skill โจมตีอ๋อ แค่เพิ่ม buff อ๋อนี่มันเขียน buff เบอร์ผมโง่เองเลยที่ผมไม่อ่านนะ ต่อเลย ไอเฮียนี่จำได้ ไอตัวนี้ฮิว ต้องจัดการมันก่อน เราต้องจัดการมันให้ได้นะจ๊ะ อ๋อ buff อีกแล้ว อ๋อ speed A attack อ๋อจงหยุดซะ จบยัง โอ้ย กว่าจะจบ เดี๋ยวผมอาจจะเล่นแค่เทียมแบบ มันอาจจะต้องมีให้สุ่มตัวละครแน่ๆ เดี๋ยวผมขอเล่นแค่เทียมสุ่มตัวละครก็พอเนาะ เกมโทรศัพท์แค่แบบอยากจะแค่ ลงไว้เฉยๆอะลงข้ามขั้น ไม่ใช่อยากแค่แบบให้มันมีแค่เกมคอมอย่างเดียวอะก็อยากให้มันมีแบบหลากหลายหลากหลาย แต่อาจจะแบบบางอย่างอาจจะไม่ได้ลึกมาก อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ รับกุญแจ กุญแจนี้อาจจะต้องแบบไปสุ่มแน่นอนเลย ผมว่านะ สุ่มแน่นอน สุ่มแน่นอน แล้วก็เล่นต่อ โอ้ ต้องจบ story นี้เหรอ อีกตั้ง9วันเหรอทุกคน บ้าบอ โอ้ สู้กับบอสแล้วว่ะ โอ้ เลือดคูณ3อย่า ตาเขียว เอาสิ โอ้ เลือดเพิ่งเหลือ x2 บ้าบอ จริงปะเนี่ย ต้องเพิ่ม buff ให้ตัวเองก่อนแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปตบมัน ปึ้ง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  โอ้ เหมือนจะตบเยอะเลยตอนแรก ก็ไม่เยอะนี่หว่า โอ้ ชิบหายยิงผิดตัวอีก <laughs> ลามมาถึงเกมนี้เลยนะ การแบบลง skill ไม่ถูกตัวเนี่ย ฮักดีนะเนี่ยฮัก ถือว่าอึดดี หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นแค่แบบช่วงแรกๆไง ศัตรูกาก เอาละ รอครั้งสุดท้ายนะครับ ปล่อย skill มันเพิ่ม buff ให้เพื่อนได้ไหมวะ หรือมันเพิ่มได้แก่ตัวเองอะแต่มันก็แบบ speed เอง เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว เพื่อนกำลังจะตาย เอ้ย โชคดี ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิต มาต่อ อ๋อ ไป6แล้ว รับโชค รับโชค รับลาภก่อนเลยจ้า สตอมเหรอ สตอมเบเกอร์เหรอ ใช่เปล่าว่าเป็นชื่อสตอมป่ะ จำไม่ได้อะ จำชื่อไม่ได้ โอ้ย แต่ว่า skill มันโคตรโอเคอยู่นะ โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ขี้หมู ขี้แมว ขี้กา ขี้ไก่อะแต่มันคือขี้เป็ดกระจ๊ากไม่ใช่นะ เฮ้ย แต่มันโอเค โอเคอยู่นะ ทำเป็นเล่น แต่ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ กว่าจะตาย ก็ไม่ว่ามีอะไร นี่น่าจะเป็น quest ประจำวันนะครับ อันนี้ quest ประจำวันแน่ๆ แล้วไอเนี้ย อ๋อ อันนี้ก็ gift ก็เหมือนกับไอ้นั้นแหละ เล่น1วันได้อะไรของขวัญให้กำลังใจ ตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอ มันดูได้ไหม ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้มีไดโนเสาร์นี่แทบไม่รู้จักสักตัวละครเลยเนี่ย โอ้โอ้เอ้ยนี่สวยว่ะแองเจิลเสียเบี้ยแล้วไม่เอา เราจะไม่ทำอะไรที่มันเสียเงินนะครับ ทำงานตั้งเหนือเอาเงินมาเสียค่าเกมที่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนนี่ก็ไม่ดีอ่ะไปต่อกันต่อ เพราะผมมันยังไม่ถึงให้สุ่มทีไง เดี๋ยวเราต้องสุ่มให้ได้ อยากจะดูว่าเราจะเกลือไหม แต่ผมยังไม่รู้เลยนะว่าแบบ rank มันควรจะหา ตัวไหนดี ตัวไหนอยู่ในแบบ tier อะไรอะไรเนี่ย tier S tier A tier B tier C ที่จริงมันควรจบแล้วนะ โอ้โอ้โหดนะเนี่ย skill นี้ ตัวนี้น่าปั้น น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นนะ skill มันตัวเนี้ยค่อนข้างดีอยู่ เออฮักไม่ได้เรื่องเลย นอกจากอึดแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นแท้งอะเนาะ ไม่แปลกใจหรอก ตัวนี้ skill มันไม่ใช่เป็น skill โจมตีอะมันเป็น skill buff ซะส่วนใหญ่อะ แต่ว่าดีที่เป็น skill หลักมันเป็น skill โจมตีแล้วก็แรงด้วย เอานี้ถ้าใช้เนี่ยปิดฉากได้เลยนะ มาว่ามาว่ามาว่า ยังไม่จบทำไมมันเยอะจังวะ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ไม่ได้2ดาวเลยเพราะมันเกิน 90 วิอุ้ยแบบนี้ค่อนข้างโหดนะเนี่ย หรือว่าเราต้องไปอัพตัวละครเพิ่มวะโอ้ สวยอะเอฟเฟกต์มันเอาจริง อ๋อ อันนี้ในเรื่องทอแน่เลย ไอ้ที่เป็นทอภาค3มันที่มันไปตีเอาหัวกะโหลกปะจำไม่ได้ไม่รู้ใช่ไหมนะ คิดว่าน่าจะใช่มั้ง ผมคิดว่าน่าจะต้องเล่นเองแล้วแหละนะ ตีอันเนี้ยให้แตกก่อนถึงจะสู้มันได้ใช่ไหมล่ะ เออ skill damage ใช้เลย ถ้าท่านี้ใช้เลย เออ อย่างนี้เห็นไหม มันเป็นเกมมันต้องวางแผนกลยุทธ์อะการใช้ท่าการบริหารการอะไรอย่างเนี้ยบริหารกายภาพแฮ่แบบเล่นเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะมันต้องค่อนข้างใช้สมองและสองมือในการกดจิ้มติ๊ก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 เออวันนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมไม่ต้องไปแก้ไอ้ที่ได้2ดาวเมื่อกี้ไหมอะโอ้โอ้โอ้นี่น่าจะแบบลง dungeon อะไรพวกนั้นเก็บเงินอีก7วันได้สตอมเหรอเออมันชื่อสตอมจริงด้วยเออนี่คืออะไร นี่แน่เลยใช่ปะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไร โอ้โหโอ้โห ไม่รู้ว่าต้องสีอะไรอ่ะถึงจะได้แรงสูงแต่ว่าสีทองอาจจะกลางๆก็ได้ ไอ้นี้ซ้ำได้แล้วจ้า โอ้ไอเนี้ยสีทองชัวร์สไปเดอร์แมนเหรอ โอ้น่าจะเป็นทอมมั้งโอ้โหได้แบ็กแมนเอ้ยไม่ใช่ได้สไปเดอร์แมน มาต่อกันเลยอีก2ครั้งรอบนี้กาวแล้วไม่ใช่กาวแล้วเกลือรอบสุดท้ายอย่าบอกว่าเกลือด้วยเหรอโอ้เกลือว่ะรู้สึกเริ่มกาวมาแต่ไกลเลยเอ้ยเกลือมาแต่ไกลให้แม็กเลยกับน้องพี่ให้ใจทั้งดวงอ่ะมาขอสักตาขอสักตาโอ้ต้อง EP ก่อนเรา มาเก็บด่านนี้แทนก็ได้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเปลี่ยนเป็นตัวนี้เอาสไปเดอร์แมนขึ้นแล้วกัน มาดู skill สายเอ็กซ์ของมันมาโอ้เฮ้ยโอเคอยู่นะไม่ได้ไก่กาแต่ว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่า <laughs> skill ตัวนี้ดีกว่าแต่ว่ามันเน้นโอ้มาดูอีกรอบนึงมันเหมือนแยกล่างอะความเร็วไง speed มันก็ค่าเข้ามันก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดลูกเล่นมันมาเพิ่มอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นกิลเอ้ยกิลอ่ะมีแน่ๆแล้วก็มี VIP กับคนอื่นอะไรประมาณนี้เกมแนวนี้มันก็มีแบบนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรเยอะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเราจะรู้จักตัวละครกี่ตัวกันแน่แบบตัวละครใหม่ๆเพิ่งมาหรือว่าเกมเพิ่งเปิดอาจจะต้องแบบรอดูก่อนอะไรอย่างนี้หรอเราสามารถดูตัวละครได้ไหมว่าเรามาดูกันหน่อยว่า มันน่าจะต้องมีดิ rate ตัวละครให้เราดูว่ามีโอ้เนี่ยมีหลาย rank อยู่นะฮีโร่ไอรอนแมนแต่เป็นสูตรของอะไรอ่ะ ตัวนี้รหัสอะไรวะ ไม่บอกด้วยไอ้นี้ใครอ่ะ กัปตันอเมริกาอยู่เนี่ยอ๋อฟาลคอนอ่ะไอ้นี้เซนทอร์โอ้ ตัวนี้เห็นเขาว่าโหดด้วยไหมวะ โอ้ยแต่ว่าสวยอยู่นะ เออก็จะทำเป็นเล่นสวยสวยสวย ตัวละครก็มีไม่เยอะทีนะครับ เพราะด้วยความแบบเกมมันเพิ่งเปิดด้วยแหละ มันก็จะมีอะไรอ่ะ เออ มีไอรอนแมนอ่ะ ไอรอนแมนนี่อาจจะเป็น rate สูงสุดแล้วมั้ง50%อ่ะ3ดาว หรือไม่ก็มันก็อาจจะอยู่ rate เดียวกับพวกนี้แหละ แต่ว่าอันนี้อาจจะเลือกในโหมดที่แบบกดได้แค่ตัวละครเดียวโอกาสมันก็ได้เยอะกว่า มีฟาลคอน มีเซตทอแต่ว่าเหลือเชื่อว่าพวกนี้เป็น rank สีม่วงนะ อ่ะ มาดู rank สีทองก็มีสกาเลตทอสไปเดอร์แมนนะครับด็อกเตอร์สเตนสตอร์ม จังเกิลแล้วก็เอมมาฟอร์สคุ้นๆมากเลยตัวนี้โอ้หลักๆมันก็มีแค่นี้ครับตัวละครมันยังมาไม่เยอะทีอ้อเดี๋ยวเรามาดู rank กันนู้นด้วยแหละ rank ที่มันต่ำกว่าหน่อยว่ามันมี rank มีตัวอะไรบ้างเนาะโอ้อาร์มอนอันนี้ไม่รู้จักเลยอาร์เมอร์ไม่รู้จักแบ็คคิกไม่รู้จักไม่รู้จักรู้จักมูนไนเออกูไม่รู้จักไม่รู้จักไอ้นี้ยังไม่รู้จักเลยรู้จักฮัก <laughs> ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จักไอเนี้ยไอนี้เป็นตัวต้นไม้ไหมไม่รู้จำไม่ได้น่าจะใช่มั้งหลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับเกมมันก็เนี่ยเรื่อยเปื่อยเกมก็ทำมาดีนะภาพสวยภาพสวยแต่ว่ามันก็ตอนนี้มันเพิ่งเกมเพิ่งเปิดตัวละครใหม่ๆยังไม่มีเยอะมันก็เลยอาจจะยังไม่มีตัวไหนที่น่าดึงดูดอะไรเนี่ยถ้าคุณอดทนเล่นไปได้ผมเชื่อว่า คุณจะไปถึงฝั่งฝันนะครับโอเคเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวไปเจอกัน Roblox อีกแต่ไม่รู้ว่า map อะไรนะเพราะตอนนี้ map เดิมท้อมากโอเคขอบคุณนะครับที่หลงเข้ามาฟังคนเหนื่อยๆจากงานที่มานั่งบ่นแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีจ้า